เมื่อมวยเขมรจอมเก่าท้าทายระบบบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่โดนนับไปแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชา ไปชมการชกของนักชกเจ้าถิ่นที่ถือว่าเป็นตัวแทน Superstar ตัวเล็กแต่ใจใหญ่สไตล์การชกที่ดุดันส่วนใหญ่จะชกกับนักชกที่ตัวใหญ่กว่าเสมอที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นการชกกับนักชกอิหร่านอย่างโมฮัมเหม็ด ฟาบริบนะฮะเป็นการชกที่ถือว่าดุดันและก็สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองอย่างสูงครับเป็นการน็อกไปเมื่อวันที่ 25 ตุลา 2567 แล้วก็สร้างชื่อเสียงมา ในไฟนี้นะครับเป็นศึกไฮไลท์เลยนะครับเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 หรือว่า 2025 ในศึกกุนขแมร์คาราบาวเอเนจีดริงก์ชกกันที่ สนามบายอนสตึงเมนเจยนะครับ นี่นะฮะ เป็นการชกนะครับในกติกามวยกุนขแมร์ 5 ยกพิกัด 67 กิโลกรัม มุมแดงครับเจ้าถิ่นจากกัมพูชายุกยักกิวในวัย 29 ปีนะครับสูง 167 ชกมาแล้วนะครับสถิตินี่ก็ไม่อยากจะอ้างเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า แต่ละไฟต์นี่บอกไม่เหมือนกันครับแต่ไฟต์นี้บอกว่าชกมาแล้ว 188 ไฟต์นะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับอายุ 28 ในเดือนตุลานะครับชกมาแล้ว 190 ไฟต์ดังนั้นครับก็สถิติอยู่ที่เขาจะขึ้นโชว์มาแล้วกันนะฮะ ส่วนนักชกชาวไทยนะครับรุ่งเพชรนะฮะในวัย 22 ปีสูง 174 นะครับในพิกัด 61 กิโลกรัมรุ่งเพชรนะฮะก็หรือว่าโชคนาทีหอยหวานโภชนา นะครับ ดูนะครับว่า ชกกัน 5 ยกนะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัด นะครับยกที่1นะมุมน้ำเงินจากประเทศไทยก็ก่อนชกในคลุมธงชาติ เหมือนเดิมครับเพราะว่าชกกับ Superstar อย่างยุกยักกิวก็ค่อนข้างจะ พรุยนิดหนึ่งครับสำหรับเจ้าถิ่นจับได้เนี่ยพยายามจะ ทุ่มเลยนะครับยกที่1รีบเร่งเกินไปก็ไม่ดีนะครับต้องดูชั้นดูเชิงกันไปคู่นี้ เพิ่งเคยพบกันนะฮะ โอ้โหสาดไปนะครับอายุ 22 ปีนะครับนักชกชาวไทยมุมน้ำเงินส่วนเจ้าถิ่น 29 ปียุกยักกิว เป็นนักชกจอมเก่านะครับ Superstar ที่มีสไตล์การชกที่ดุดันนะครับทนทานทีเดียวฮะมาดูว่าความสดกับความเก๋า จะเป็นอย่างไรครับมวยไทยนี่ ก็มีพี่เลี้ยงไปนะไปคุม เป็นการชกตามคำสั่งพี่เลี้ยงเลยนะฮะ ยกที่1นะครับ พยายามเตะเลยนะออกอาวุธ ยุกยักกิวก็เดินเข้าหา ก็มองไปก็ นี่นะครับยิ้มนะฮะเป็นจิตวิทยา นะครับใช้สไตล์เหมือนแสนชัยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ บอกว่าเลียนแบบก็ไม่ได้นะครับว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ เป็นความโชว์ความมั่นใจ ของนักชก ชกไปยิ้มไปนะฮะ ท้าทายระบบไปเรื่อยๆนี่นะครับเดินเข้าหานะครับยกที่หนึ่งจิ้มหมัดขวาไปยุกยักกิวหมัดขวาอีกทีหนึ่ง ส่วนรุ่งเพชรนี่ก็พยายามโต้ด้วยแข้งนะครับนี่นะครับขวาสลับมาซ้าย นี่นะครับโอ้ยแข้งสลับกับ แลกกับหมัดเลยนะฮะ หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งดอกนี้ยกที่หนึ่งเนี่ยนะครับยิ้มเลยนะ ชกไปยิ้มไป สร้างความมั่นใจแล้วก็หมดยกที่หนึ่งไปนะ
ផេរងបាទ
เนี่ยนะครับสาวชูป้ายยกที่2ก็ในรายการนี้ถือว่าเป็น ring girl ที่มีหน้าตาดีอีกคนหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสีสันของรายการผู้ชมก็เยอะนะครับในรายการนี้ ยกที่2ขึ้นมาโอ้ยหมัดขวาก็ตามด้วยแข้งซ้ายสำหรับรุ่งเพชร ส่วนยุกยักกิวนะครับนี่นะฮะโอ้ยฟ้องกรรมการว่า เตะโดนกระจับนะฮะ <coughs> เตะโดนกระจับก็ ขอโทษขอโพยกันไปนะครับ ไม่มีเจตนานะครับไม่ฟาวนะฮะ ยกเว้นการตีเข่านะครับการ ใช้เข่าโดนกระจับนี่ก็ถือว่าฟาวนะฮะ ส่วนเตะนี่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีเจตนาฮะ โอ้โหแข้งขวาลำตัวแข้งขวาอีกทีนึงมีโต้ขวามายุกยะกิวหมัดลำตัวนะครับเพราะว่าเคยใช้น็อกนะครับนักชกอิหร่านไปได้ด้วยหมัดเนี่ยนะครับ โอ้โหพยายามศอกฮะแต่ไม่ถึงยิ้มอีกนะครับ ทำไม่ได้ก็ยิ้มทำได้ก็ยิ้มนะ ถือว่าต้องแก้เขินกันไปนะครับ บ่งบอกว่ายังไหวอยู่ วางแข้งขวาแข้งซ้ายดอกนี้เนี่ยครับหมัด 1-2 ของยุกยักกิวโอ้โห เปิดแรกเลยนะครับ แข่งมาแข่งไป ยิ้มเลยนะครับ ส่วนรุ่งเพชรนี่นิ่งๆเลยครับหน้านิ่งเพราะว่าชกนี่นะครับโอ้โห บอกว่ายังไม่เป็นไรเตะมาได้อีก โอ้โหเนี่ยนะครับท้าทายระบบมาเป็นชุดเลยนะครับดอกนี้ยกที่2เท่านั้นแล้วก็พลิกเหลี่ยมจับ งัดนะฮะ นี่นะครับบอกว่าไม่เป็นไร ก็มาดูกันยาวๆนะฮะ ดูว่า นักชก Superstar นะครับ180 190 ไฟต์ นะครับ ดูสไตล์การชกเป็นอย่างไร ก็เคยลงคลิปไปแล้วนะสำหรับยุคยักษ์กิว ตอนนั้นพบกับสายตรวจวินอุบลนะฮะ ตอนนั้นก็ชกไปแล้ว 190 ไฟต์นะครับ แต่พอมาไฟต์นี้นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ในปี 2000 เนี่ยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ก็สถิติการชกบอกว่า 188 ไฟต์ก็ยังงงๆอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาครับ สถิติอยู่ที่เขาจะบอกยกที่ 2 ครับ เป็นนะฮะ ให้รุ่งเพชรออกอาวุธ มีทั้งเตะมีทั้งหมัดเลยนะครับ นี่นะฮะ สาดแข้งยาวๆ ยิ้มครับ โดนแล้วก็ยิ้ม บอกว่ากระดูกมวยคนละเบอร์ สำหรับมวยไทย นี่นะครับ เจอ 189 190 ไฟไป โอ้โห เนี่ยนะครับ กรรมการว่ายังไง นิ่งไปครู่หนึ่งนะครับ มีช็อตแล้วก็จังหวะนี้นะครับ โอ้ย เข่าลอย แล้วก็ตามด้วยศอกนะครับ ฤาษีบทยาไป นี่นะครับ กรรมการก็นับ 5 ช้าๆนะครับ แล้วก็นับ 6 นับ 7 นับ 8 ไม่รีบไม่เร่งนะครับ ลุกขึ้นมาได้ นี่นะครับ ฟ้องกรรมการนะครับว่า ศอกแล้วก็หมดยกที่ 2 พอดีนะครับ ระฆังมาดังช่วยไว้ทัน ยกที่ 3 นะ ในศึก คาราบาวเอเนจีดริงค์ครับ กุนขแมร์
ប្រយ័ត្នប្រយែងផងបងប្អូនហើយ
ดูยกที่ 3 นะ ในศึกนี้มวยไทยนะครับ วัย 22 ปีไปเจอกับจอมเก๋าเจ้าถิ่น อย่างยุกยักกิววัย 29 ปี มีสถิติการชกมาแล้ว 180 190 ไฟต์ เท่าไหร่กันแน่ก็ไม่รู้นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ
បាទ ភេទរុងក៏មួយដៃត្រាំយ៉ាគីលវាយខាងក្រោម
ดูว่า <coughs> ความเก๋า จะว่าอย่างไรครับ รูปร่างนะ ส่วนสูงสั้นกว่านะ 167 ส่วนมวยไทย 174 โอ้ย ขวาลำตัวดอกนี้เจอเสียบเข่าครับ ซ้ายขวามาเลยฮะ ตีอีกทีหนึ่ง วัดกันไปครับ เนี่ยนะฮะ ยกที่ 3 ขึ้นมามีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมด หมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัด
បន្តការប្រកួត
นะครับ ให้กรรมการเช็คดูนวมก่อน ยิ้มตลอดเลยนะครับ ยุกยักกิว ฉายามวยจอมอึดนะฮะ ก็พยายามจะให้รูปทรงออกมาเหมือนแสนชัยมวยไทยนะฮะ สไตล์การชก ที่มีรูปร่างใกล้เคียงกัน เตะพับนอกขวาดอกนี้ รุ่งเพชร วางแข้งซ้ายเนี่ยนะครับ อาวุธหลากหลายฮะ ขวาสลับกับซ้ายแล้วก็เสียบซ้ายดอกนี้ ไหล่แขนกดกันไปกรรมการแยกก่อนนะ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับวางแข้งซ้าย วางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งติดแขนยังยิ้มอยู่ครับโอ้โหนี่นะครับบอกว่ามาเลยครับ นี่นะครับท้าทายระบบนะ มวยกัมพูชาวัยเก๋า Superstar ตัวเต็งตัวความหวัง นี่นะครับแฟนๆรอเชียร์รอชม ดูนะครับว่าแฟนๆจะได้อะไรบ้างนะครับสมดังใจหมายปองหรือเปล่ายกที่3ขึ้นมา รุ่งเพชรนะครับมวยไทยหรือว่าโชคนาทีหอยหวานโภชนา นี่นะ สูงกว่านะ ซึ่งมวยกัมพูชาเขาชอบอยู่แล้วนะครับ มวยที่ มีสูงกว่ารูปร่างที่ได้เปรียบโอ้โหแล้วก็ตัดล่างเลยนะครับเตะร่วงลงไป ลุกขึ้นมาก็ยังยิ้มได้ต่อนะยุกยักกิวหูเจอแต่ละดอกนี่นะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ยกที่1ยก2มาถึงยก3ช่วงท้ายปลายยกนี่นะครับจิ้มลำตัวก็ยังไม่มีอาการนะฮะ เพราะว่าเคยนะครับ ชก ใช้การต่อยลำตัวแล้วก็น็อกมาแล้วนะสำหรับยุกยักกิววางแข้งขวาแล้วก็ศอกดอกนี้ตามไป เนี่ยนะครับกดคอ เสียบได้ดอกหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ยุกยักกิว เดินเข้าหานะครับยกที่3ช่วงท้ายปลายยกโอ้โหเตะขวาพับนอกดอกนี้เจาะยางไปแล้วก็หมดยกที่3นี่นะยุกยักกิว มาชมการชกในยกที่4กันต่อเลยนะ ยุกยักกิวที่ถือว่าเป็น Superstar นะฮะมีสไตล์การชกที่ดุดันนะครับมีกระดูกมวยไฟการชกที่ถือว่าสูงๆนะครับ ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะโอ้โหแข้งขวา ยังยิ้มนะครับ ยุกยักกิว เนี่ยนะครับ เชือกนะฮะเชือกผ้าประเจียด ไม่รู้กุนขแมร์เรียกว่าอะไรนะครับ แต่ก็มวยไทยเรียกว่าผ้าประเจียดนะฮะเหมือนจะหลุดนะครับสำหรับยุกยักกิวดูนะฮะ พรุงพรังกันมา ยกที่4เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเปิดเกม ก็เจอโต้กลับมานะครับของรุ่งเพชร ตอนนี้ปีเข้าไปแข้งขวาดอกนี้ เตะ บนสลับล่างล่างอีกทีหนึ่งเจาะยางไป ยุกยักกิวว่ายังไงโอ้โหเจอหมัดขวาหน้าสะบัดดอกนี้กรรมการว่าไงฮะ โอ้นึกว่านับครับที่ไหนได้ ไปจับถอดนะฮะเชือกประเจียด นะครับ เมื่อสักครู่นะฮะเจอหมัดขวาหน้าสะบัดเลยนะครับกรรมการก็จับ แอดมินก็นึกว่ากรรมการจะนับ ก็ถือว่าเป็นการพัก ไปในตัวเลยนะ นี่นะครับดึงตัดออกไป ไม่ต้องมีอะไรมาถ่วงไว้ ยกที่ 4เดินเข้าหาไล่แขนวางแข้งดอกนี้ยิ้มอีกนะครับโอ้โหเนี่ยนะบอกว่ายังอ่อนอยู่นี่นะครับบอกว่าให้เตะมาสูงๆเลย ท้องพร้อมรับ นี่นะเหมือนจะมีห่วงยางนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ยุกยักกิว ธรรมดานะครับ หุ่นนักมวยเกือบ200ไฟต์ของกัมพูชา หลายท่านก็นะครับ ถามว่า180 190ไฟต์นี่นับซ้อมด้วยหรือเปล่าอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับโอ้ยเสียบเข่าดอกนี้เสียบอีกทีนึงแล้วก็เสียบไปไล่เข้ามุมโอ้ยเนี่ยนะครับเข่าลอยนะครับต้องทิ้งตัวลงไปก่อนครับไม่งั้นโดนแน่นอนฮะ ยกที่ 4ว่ายังไงยุกยักกิว มวยจอมอึดแล้วก็เจอเข่า จะทนทานได้ขนาดไหนนะฮะมาดูครับว่า ตอนนี้พี่เลี้ยงของมวยไทยนะครับ สั่งให้เดินแล้ว ยกที่ 4นะครับช่วงท้ายปลายยกแล้วฮะ ก็รับไปเต็มที่เหมือนกันครับสำหรับยุกยักกิว โอ้โหเนี่ยนะครับแต่ละดอก แต่ก็ยังบอกว่าไหวนะฮะไอ้โอ้ยหมัดขวาดอกนี้สวนไปได้คืนนะครับได้เสียงเชียร์มาแล้วก็หมดยกที่ 4นะครับมาชมการชกในยกที่ 5ยกสุดท้ายนะฮะริงเกิลผู้แสนน่ารัก นะครับก็เพิ่งเห็นนะฮะสาวกัมพูชาก็หน้าตาดีเหมือนกันฮะ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายนะ ในศึกคาราบาวเอ็นจีดริง ชกกันที่ประเทศกัมพูชา เจ้าถิ่นกางเกงสีแดงครับมุมแดงโอ้ยเนี่ยครับโดนเตะแล้วก็สะบัดหน้าท้าทายกันไป บอกว่าไม่เป็นไร ยังทนได้โอ้ยเตะเฉียดนิดนึงนะครับน้ำกระจาย โต้ไปคืนนะครับนี่นะครับยกที่ 5 มาแล้ว รุ่งเพชรพี่เลี้ยงสั่งลุยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็กดกันไป ดูตามทรงตามอาการครับโดนขนาดนี้ยังทนได้ มาดูยกสุดท้าย ว่ายังไงฮะ รูปร่างสั้นกว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับเคยล้มมวยยักษ์มาเยอะแล้วชื่อเสียงก็โด่งดังเพราะการล้มนะครับ นักชกที่มีรูปร่างสูงกว่าใหญ่กว่า มานะครับจนได้ นี่แหละเป็น Superstar จอมเก๋า เตะพับนอกดอกนี้ยิ้มอีกนะครับโอ้โห นี่นะครับถือว่าถ้าชนะถ้าไม่มีน็อกนี่ชนะคะแนนนี่ก็มีหวังนะครับ ไปชกที่กัมพูชาเพราะว่าสภาพยังบอกว่าไหวอยู่ฮะ ถึงแม้โดนเท่าไหร่โอ้ยนะครับหันหลังไปนะ กรรมการว่ายังไงครับจังหวะนี้ <coughs> โดนนับไปนะฮะ ยิ้มโอ้ยบอกว่าไม่เป็นไรนะครับช็อตนี้ ยิ้มโชว์ยิ้มท้าทาย โดนนับไปแล้วนะ เห็นครับดูตามสภาพตามอาการไป เดินต่อครับพี่เลี้ยงบอกว่า นะครับพี่เลี้ยงรุ่งเพชรนะครับพี่เลี้ยงมวยไทยโอ้โหเนี่ยนะครับ ไม่ไหวนะโอ้โห เอาแขนรับแข้งไปหลายดอกนะฮะ จนไม่ไหวสารภาพเลยนะครับ ยอมแพ้เลยนะครับเดินหนีเดินออกเลยนะไม่ต้องรอน็อกรอนับเพราะว่า โดนนวดมาตั้งแต่ยกที่1นะครับจนถึงยกที่5นะ ไม่มีจะจะก็จริงนะครับแต่ก็เป็นเหมือนกระสอบทรายนะฮะให้กับรุ่งเพชร อัด นะครับทุกยกมาเลยแล้วก็ยกที่5ยกสุดท้าย นี่นะครับโมโหนะฮะตัวเองเลยนะครับสำหรับยุกยักกิวมาชมภาพช้านะ ครับแต่ละดอกนี่ หนักๆเน้นๆเลยนะครับ ก็มีเข่าดอกนี้นะครับ ทำให้ กรรมการต้อง นะได้ไปหนึ่งนับนะครับ จังหวะที่ยุกยักกิว ร้องขอเลยนะครับบอกว่าไม่ไหวนี่ก็คือไม่ไหวแล้วนะครับโดน แต่ยอมรับสภาพร่างกายนะครับ190ไฟต้องยอมให้เขาครับโดนขนาดนี้ยังทนได้ แต่ละดอกของรุ่งเพชรนี่ก็ถือว่าหนักหน่วงทีเดียวสำหรับไอ้มีตรงนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ <coughs> ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะฮะ ร่วมคอมเมนต์ร่วม ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลมาได้ทางช่องเราได้เสมอนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ